สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม แล้วกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ ว่าผมจะพามาดูรถ Fortuner เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ขายดีเข้ามาไม่นานแล้วก็ไปนะครับ นี่เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD Sportivo นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะ Sigma 4 นะครับ ปี 19.20 นะครับ ขาวดำ Black Top นะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านเหมือนกันนะฮะ เลขไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยจริงๆ ราคาก็ดีด้วยนะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 50,000 โล นะครับ รถมือเดียวนะครับ ใครที่หาตัว TRD นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง อย่าช้าเลยห้ามช้า คิดปุ๊บต้องจองปั๊บเลย ผมต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะฮะ ติดต่อมาเลยครับ ขึ้นเบอร์ให้แล้ว 3 เบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดตัวรถก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม มาดูกันนะครับสำหรับตัว TRD คันนี้นะฮะ เป็นตัว 2.8 Sigma 4 นะครับ ก็คือเป็น part เดิมแหละ คันนี้คือสเปคเดิมโรงงานออกมาเลยนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ได้เป็นไฟหน้าเดิม โปรเจคเตอร์ LED นะครับ กระจังหน้าโครเมียม กันชนด้านล่างนะครับ ตัว TRD ก็จะต่างจากตัวรุ่นปกติอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ อันนี้มีเพิ่มเติมตัวขอบตัวคิ้วโครเมียมเข้ามานะฮะ ทะเบียนสวยนะ 272877 นะครับ กันชนหน้าเท่าที่ดูไม่มีไปคูดไปเคิร์ดอะไรไม่มีนะ มีแค่กระเทาะหินเล็กน้อยเท่านั้น เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ สีขาวมุกนะครับคันนี้ ล้อนะครับ ล้อลาย TRD แท้นะครับ แม็ก 20 ยางปีติดรถมาคันนี้นะครับ ช่วงล่างเดิม ตัวสปริงสีแดง ชัดเจนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวอย่างฝากระโปรงก็อันนี้เท่าที่มองด้วยสายตานะครับ ตัวเหลี่ยมสันฝาโปรงชัดเจนนะครับ ขอบแนวสันเสา A นะครับไปถึงด้านหลังเลยนะครับ เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ Black top พร้อมราว rack หลังคานะครับ คิ้วกันศาสตร์อันนี้ part เดิมโรงงานนะครับ ชัดเจนนะครับ รถคันนี้กระจก part เดิมนะนี่รายละเอียด part เดิมติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวมือจับเปิดเป็นโครเมียม พร้อมระบบ keyless นะครับ บันไดข้าง ฝั่งนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับริ้วรอยไม่มี มีแต่คราบเลอะเท่านั้นเองนะครับ กระจกติดฟิล์มมาแล้ว ด้านในสีดำแดงนะครับดำแดง ส่วนคอนโซลก็จะเป็นสีดำ นะครับ คอนโซลสีดำ เบาะคันนี้ก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ ตามสไตล์ตัว TRD นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ มีพรมเป็นลาย diamond cut นะครับ ก็จะรักษาตัวพรมรถไว้นะ ถ้าติดพรมตัวนี้นะครับ scuff plate TRD นะ ตะเข็บไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนิดเดียวพอนะครับ เป็นอาร์คชัดเจนนะครับ โอเคนะครับตัวเสากลางนะครับสีเดิมหัวน็อตเดิมอยู่ในตำแหน่งไม่มีขยับ นะ ดีเลย ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีตกแต่งลวดลายคำว่า TRD นะถ้าเป็นตัวรุ่น TRD นะครับกระจก part เดิม รายละเอียดเหมือนกันนะครับตัวเบาะเบอร์อะไรต่างๆนะครับเพดานคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะเพดาน สะอาดดี นะครับ ให้ดูนิดหนึ่ง โอเค นี่ ติดพรม หมดเลยนะครับ ตัวพื้นพรมก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เบาะด้านหลังก็สมบูรณ์นะครับน่าจะใช้น้อยแทบไม่ได้ใช้เลย นะครับ รายละเอียดถือว่าสวยสมบูรณ์นะฮะตัวโครงสร้างนะครับพวกตะคงตะเข็บอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้คือเดิมโรงงาน นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ซุ้มล้อหลังตัวแชสซีซุ้มล้อนะครับไม่มีสนิมแน่นอน นะ ไม่มีสนิมนะครับ ล้อสเปคเดียวกันลาย TRD ดิสเบรก14 ล้อนะครับดิสเบรก4 ล้อ นะ สีเดิมกระจกอันนี้ก็ part เดิมโรงงานนะ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสปอยเลอร์ไฟเบรกครบกระจกบานหลัง part เดิมนะครับไฟท้ายทั้งสองด้าน นะครับ รายละเอียดเดิมๆไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตก นะ นี่ตัวขอบคิ้วเป็นสีดำนะครับ นี่ตัวรุ่นนะตรงรุ่นนะครับ TRD Sportivo Sigma 4 นะครับ 2.8 คันนี้ส่วนด้านท้ายกันชนนะครับก็จะตัว ชายกันชนด้านล่างก็จะเป็นลวดลายรังผึ้งนะฮะ ตามสไตล์ของตัว TRD เขาก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับแค่ไปทำสปาขัดสีกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ส่วนด้านหลังนะครับ เบาะพับแขวนนะครับ อันนี้เขาก็ติดไว้นะ ตัวพรมต่างๆนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ อันนี้รายละเอียดเดิมโรงงานหัวน็อตนะครับ ตัวยางหุ้มสายไฟสภาพสมบูรณ์นะครับ เนี่ยตัวกระบอกโช้คฝาท้ายอะไรพวกนี้รายละเอียดเดิมๆหมดเลย นะส่วนแผงประตูด้านในนะครับ นี่มีไฟนี่ยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยนะครับมันจะเป็นคำว่า TRD นะนี่ต้องถ้ากลางคืนมันจะเห็นชัดเจน นะคันนี้ นะครับ รายละเอียดเดิมฝาท้ายเดิม นะครับ โอเค ละเอียดฝั่งขวานะครับตัวแนวขอบสันหลังคาชัดเจนไม่มีลักยิ้มตัวเส้นสายด้านข้างนะครับไม่มีลักยิ้ม นะครับ สีเดิม สีเดิมๆเลยบ้องๆแบบนี้นะฮะ ส่วนตัว ภายในฝั่งขวาเบาะเบอร์แผงประตูชัดเจนนะครับรายละเอียดเดิม นะครับสมบูรณ์มาก เสาบีโครงสร้างเดิม ไม่มีชนด้านข้าง ตะเข็บ นะครับ เหมือนกัน ชัดเจนเลย อันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาแหละ ดูตะเข็บหน่อย นะครับเดิมนะครับอันนี้เดิมเลย กระจกพาร์ทเดิม ขออนุญาตสตาร์ทรถ เดี๋ยวดูเลขไมล์เดี๋ยวดูเลขไมล์ ไมล์ 56,000 โลนะครับ 56,000 โลนี่จอแสดงผลเป็นสีแดงหมดเลยนะ กุญแจได้มา2ดอกด้วย พวงมาลัยมี paddle shift นะครับมี cruise control นะครับ ตัวจอ touch screen นะครับ Air Auto ระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นเกียร์โฟไฟฟ้า นะครับ คอนโซลกลางลาย Kevlar สีดำ นะครับสภาพสมบูรณ์หมดเลยตรงนี้นะครับไม่มีชำรุด นะครับ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้ปกติ นะครับ โอเค นะ ไปดูโครงสร้างด้านหน้ากัน เครื่องยนต์โครงสร้างด้านหน้ากัน นะ หายากนะต้องรีบเลยนะครับใครที่หาอยู่ อย่างคันก่อนก็ผมรีวิวไปไม่นานก็มีลูกค้าติดต่อสนใจเข้ามาทันทีนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับรายละเอียดตัวห้องเครื่องเดิมๆนะ 2.8 ลิตรนะครับ 177 แรงม้านะครับผม นะ เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะนิ่งมากเพราะไมล์น้อยอยู่แล้วนะครับ แต้มสีโครงสร้างตัวรถทุกจุดนะครับไม่มีขยับหัวน็อตไม่มีขยับจากตำแหน่ง นะครับแผ่นเพจอยู่ครบ นะ ตัวคานเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ แต่แนวฝั่งซ้ายนะครับรูน็อตเหลี่ยมน็อตต่างๆคงสภาพเดิมนะครับไม่มีผิดรูป นะฮะ เดิมๆอันนี้ก็อย่างฝากระโปรงนี่ก็หัวน็อตก็ไม่มีขยับจากตำแหน่งฝากระโปรง part เดิมมีตัวปั๊มโตโยต้า ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี่ยฝากระโปรงเองนะครับ ขอบสันชัดเจนนะครับตัวแนวซีลนะครับเดิม นะครับสวยเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์สติ๊กเกอร์ตัวแผ่นกันความร้อนตัวยางรองอยู่ครบ นะฮะอันนี้ก็ น่าใช้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้แล้วก็ ใครๆก็ตามหานะครับสำหรับ TRD คันนี้นะครับ ราคานะครับสำหรับเจ้า Fortuner TRD 2.8 Sigma 4 คันนี้นะครับผม ลองเดาดูครับเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามีคนทายถูกนะครับ 1,269,000 บาทนะครับ ค่าตัวคันนี้ไมล์แค่ 50,000นะครับ แค่เลขไมล์ก็คุ้มแล้วนะครับ สภาพสวยเดิมทำสปาเสร็จตั้งขายได้เลยคันนี้นะครับ สนใจให้รีบติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ นะแล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรนั้นห้ามพลาด วันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ